ข้อโต้แย้งคือทำให้กระบวนการการปิดการขายเร็วขึ้นคำถามและสิ่งที่เขากังวลลดลง การปิดการขายเลยเร็วขึ้นตามไปด้วยนะคะ เมื่อคุณลูกค้าเริ่มใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ ใช้ประโยคนี้แทนประโยคที่บอกว่า ถ้าลูกค้าใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ ความรู้สึกมันต่างกันนะ เมื่อคุณลูกค้าเริ่มใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้แล้ว คุณลูกค้าจะเห็นได้เลยค่ะว่าได้รับผลลัพธ์ที่ดีขึ้นตั้งแต่ 2 สัปดาห์แรกที่ใช้ เพราะแบรนด์เรามีสารสกัดเข้มข้นนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราบอกว่าถ้าคุณใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้คุณจะดีขึ้น พอมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บ มัน ชี้เจาะจงในผลลัพธ์ที่ไป confirm กับเขา ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นภาษาที่เข้าใจง่ายคือเรา overclaim อยู่ นะคะ แต่การโน้มน้าวเขาเพื่อลดข้อโต้แย้งเนี่ย สิ่งที่เราควรจะพูดก็คือว่าเมื่อคุณลูกค้าเริ่มใช้ผลิตภัณฑ์นี้ไปแล้วสักพักหนึ่ง คุณลูกค้าจะเริ่มเห็นเลยค่ะ ว่าดีขึ้นตั้งแต่ 2 สัปดาห์แรก เพราะแบรนด์เราใช้สารสกัดเข้มข้น ใช้สารสกัดจากธรรมชาติ ที่ปลอดภัยต่อผิว แต่ได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าและลดระยะเวลาในการรอคอยลงไป เนี่ยค่ะ แต่ถ้ามาบอกว่าอาจจะนะคะ อาจจะเห็นผลได้ขายไหมคะ อันนี้ก็คือมันเหมือนเราไม่ได้ confirm แล้วเรายังไปทำให้เขาอะรู้สึกไม่มั่นใจเพิ่มเข้าไปอีก เพราะฉะนั้นน่ะ เวลาที่เราจะไม่ overclaim อะมันถูกต้องแล้ว แต่เราต้องมีศิลปะในการโน้มน้าว เวลาที่เราไม่ overclaim ด้วย